ขจรกว้างเกริกก้องแดนไกล ศักดิ์แซ่ดวงหทัยแว่นฟ้า ชัยเหนือเหล่ามวลไซ ดุจดั่งประทีป ประสิทธิศาสตร์สินค่าศิษย์สองสรรเสริญ นายขจรศักดิ์ ไชยประสิทธิ์ เกิดวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2508 มีพี่น้องร่วมกัน 4 คน ได้แก่ นางสาวสิริรักษ์ ไชยประสิทธิ์ ข้าราชการครูบำนาญประถมศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ทันตแพทย์หญิง สิริธร ไชยประสิทธิ์ ข้าราชการบำนาญ คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นายขจรศักดิ์ ไชยประสิทธิ์ ข้าราชการครู และนางสาวสิริวรรณ ไชยประสิทธิ์ ประกอบธุรกิจส่วนตัว บิดานายสุวรรณ ไชยประสิทธิ์ และมารดานางจันหอม ไชยประสิทธิ์ สมรสกับนางทักษอร ไชยประสิทธิ์ ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2515 ถึง 2519 ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 โรงเรียนบ้านแม่แก้ดหลวง ตำบลหนองจ๊อม อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช 2519 ถึง 2521 ระดับประถมศึกษาปีที่ 5 ถึง 6 โรงเรียนสันทราย ตำบลสันทรายหลวง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช 2521 ถึง 2524 ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช 2525 ถึง 2527 ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 ถึง 3 คณะวิชาเครื่องกล แผนกช่างยนต์ วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช 2527 ถึง 2529 ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ 1 ถึง 2 คณะวิชาเครื่องกล แผนกช่างยนต์ วิทยาลัยเทคโนโลยีวิทยาเขตเทคนิคภาคพายัพเชียงใหม่ ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช 2547 ระดับปริญญาตรีอุตสาหกรรมศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการทำงาน ช่างศูนย์โตโยต้านิยมพาณิชย์ล้านนา สาขาแม่ฮ่องสอน เจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการแผนกวิชาช่างยนต์ พุทธศักราช 2537 บรรจุรับราชการตำแหน่งครู2ระดับ2ถึงอาจารย์1ระดับ4เอกวิชาช่างยนต์ โรงเรียนประชารัฐธรรมคุณ อำเภองาว จังหวัดลำปาง ทำการสอนในรายวิชาช่างยนต์ งานพิเศษทำงานโสตและอาคารสถานที่ พุทธศักราช 2543 ย้ายมารับราชการตำแหน่งอาจารย์1ระดับ4เอกวิชาช่างยนต์ โรงเรียนดอยเต่าวิทยาคม อำเภอท่าเดื่อ จังหวัดเชียงใหม่ จนถึงปัจจุบัน ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ทำการสอนในรายวิชาอุตสาหกรรมและการงานอาชีพ งานพิเศษทำงานอาคารสถานที่
หากเราต้องจากกัน จากกันด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะ ไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาเธอไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งดีๆเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ